กองกลางครับมีจิรพันธ์ผาสุขขันลีออนพิชยะเจมส์ ซิเกตมาดบูเตและอวินฟอร์เตสนะครับส่วนคู่นี่คือ line up ของชลบุรีครับผู้รักษาประตูเป็นชนินแซ่เอียะนะครับแนวรับสี่คนมีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ครับเดียนโกบาดันก้า เริ่มเกมครับเป็นชลบุรีครับเป็นฝ่ายบุกก่อนเลยครับ แฟนๆที่พิชญสเตเดียมก็เอามาดูเอามาดูไหลต่อฟาอิกโบเกียฟาอิกจับไม่ดีเท่าไหร่จังหวะแรกให้กับดานิโลธงยังไม่ขึ้นดานิโลปาดเข้าไปไม่ยังสกัดออกมาได้แล้วยิงอีกทีหนึ่งครับมงอีกทีเข้าประตูไปครับแม่แต่คราวนี้ธงขึ้นครับ ไม่ได้ครับจังหวะสวนกลับของชลบุรีเลยครับ คืนกลับมาครับกฤษดา แล้วเสียบอลจิรพันธ์พยายามจะสปีดไปครับยังครองบอลได้ครับหนองบัว จิรพันธ์ จิรพันธ์โยนยาวขึ้นมาให้ฟอร์เตสฟอร์เตสได้หลุดเลยครับฟอร์เตสฟอร์เตสยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวเช็คอีกทีแต่ตอนนี้ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายไปแล้วเลยครับอาวินฟอร์เตสครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้แต่ต้องชมครับการวางบอลวางได้เฉียบขาดมากๆเลยครับ เป็นประตูที่สองครับของอาวินฟอร์เตสในสีเสื้อของหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ในไทยลีกนะครับ แล้วก็ถ้ารวมกับ เฉลิมพงษ์ครับให้ขวาออกไป นพนนท์ ให้อามาดูเราให้ช่องนี้มาให้สุมัญญาสวยเลยครับสุมัญญากระชากมาเปิดมาฟาอิกฟาอิกโบเกียเรียบร้อยเหมือนกันครับเอาละครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับชลบุรีตีเสมอได้แล้วครับจากฟาอิกโบเกียครับ แต่บอลทะลุมาถึงฟาอิกโบเกียครับก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะบังคับทิศทางให้ตรงกรอบยิงลูกนี้เข้าไปบอลเนี่ยทะลุมาถึงนะครับ ตั้งแต่เอามาดูเลยครับ เอามาดูให้สุมัญญาสุมัญญาไหลต่อที่ฟาอิกโบเกียไหลให้สุมัญญา เปิดเข้าไปยังโดนสกัดออกไปครับ หน้ากรอบมีสุมัญญาครับสุมัญญาได้ยิง จังหวะนี้ยังต้องดวลกันต่อฟาอิกอีกทีหนึ่งเปิดมาฉลับศีรษะออกไปครับได้เตะมุมครับชลบุรี ดูด้วยกันเนี่ยครับเดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับจังหวะ ยิงเข้ามา ใช้เวลาดู แล้วโอ้โห ให้ครับ มองว่าลูกนี้เป็นแฮนด์บอลเลยครับ เป็นจุดโทษครับของชลบุรีครับ สองประตูต่อหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูเลยครับจะพลิกแซงได้ไหม แล้วโดนเหลืองด้วย ดากาแมนดวลกับกิติคุณแจ่มสุวรรณครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเดี๋ยวดูกฤษดากาแมนกฤษดากาแมนยิงลูกนี้เอ้าชนเสาครับไม่ได้ครับเดี๋ยวรอดูจังหวะบุกต่อของชลบุรี ดุดบอลลงได้ครับปารอสทาเดลี่ ให้มาจิรพันธ์จิรพันธ์เปิดต่อโอกาสลูกนี้ไม่ไม่เข้าครับ กระดกลูกนี้ข้ามคานออกไปเลโอซานโตส บอลของชลบุรีครับ เกมเดินต่ออ้าวลื่น
อือหือ
ลื่น
แต่ว่าเข้าบอลจังหวะนี้ก็เสี่ยงนะครับแล้วท้าย โดนเป็นเหลืองไปด้วยนะครับโอ้โหแล้วเป็นเหลืองแดงเลยนะครับมาดิสรพรหมรักครับ โอ้โหไปทำฟาวล์ในโลอัลเวสครับ อือหือ ดูครับจังหวะนี้นี่ครับโอ้โหเข้ามาสไลด์มาด้านหลังนะครับ นี่ครับเหมือนเปิดปุ่มแต่ว่า ลีออนเจมส์ นะครับ
ส่งเอาปิยพลลงมาแทนฉัตรชัยเจียดกลางนะครับ
เป็น
ยังไม่เปลี่ยนใครเลย
ใช่ครับคนแรกครับของเกมนี้ครับ
<laughs> เปิดเข้ามาครับอาทุ่มเข้ามาขออภัยครับแล้วจักรยาการโอ้
โอ้โห
พิทักษ์พิทักษ์เปิดลูกนี้ได้ลุ้นแล้วครับบอลตกเอาเลยครับฉัตรมงคล ไหลมากฤษดาหน้ากรอบกฤษดาได้ยิงลูกนี้โอ้ชนคานไอชนเสาแม่ไม่ได้ครับ
โอ้โห ช่วงนี้ก็เป็นประตูชัยเลยครับตอนนี้ทดเวลาห้าทีครบแล้วครับ
การอาจจะสุดท้ายของหนองบัวพิชยะเลยครับ อาวินฟอร์เตสขึ้นมาในกรอบอาวินฟอร์เตสฟอร์เตสยิงเอาเรียบร้อยครับโอ้โหอาวินฟอร์เตสครับสองประตูต่อหนึ่งครับหนองบัวพิชยะครับได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่เก้าสิบบวกหกไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
แบบนี้สามคะแนนน่าจะอยู่ที่หนองบัวเลยครับโอ้โห
โอ้สองประตูต่อหนึ่งครับหนองบัวพิชญ เอฟซีขึ้นนำนะครับ ChonburiFC
แล้วดูแล้วลูกนี้ไม่น่ามีปัญหาเลยครับ
เอาจบเกมการแข่งขันเลยนะครับเนี่ย
สองประตูต่อหนึ่งครับกลายเป็นหนองบัวพิชยะครับเก็บสามคะแนนครับ ขยับจากสิบเอ็ดเป็นสิบสี่คะแนนนะครับทำให้โอกาส